3 2
พบกันอีกแล้วนะครับกับซินแสหมิงนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้ทุกช่องทางนะครับในทุกโซเชียลนะครับของ Bright TV Bright Today แล้วก็ของซินแสหมิงในทุกๆโซเชียล ดวงชะตาครึ่งปีหลัง 2568 เรามาเริ่มที่ชาวลัคนาราศีเมษกันเลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่านะครับครึ่งปีหลังนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมตรงนี้ไปเนี่ยดาวตรีเทพก็ได้ขยับย้ายครบทั้ง3ดวงเป็นที่เรียบร้อย เริ่มต้นด้วยดาวราหูย้ายไปเมื่อวันที่5พฤษภาคมถัดมาก็จะเป็นดาวพฤหัสนะครับย้ายในวันที่13พฤษภาคมเวลา 4 ทุ่มครึ่งกว่าๆเกือบ5ทุ่มแล้วก็มาด้วยดาวเสาร์นะครับย้ายวันที่19พฤษภาคมคือที่พูดทั้งหมดเนี่ยคือย้ายหมดแล้ว แต่คุณเชื่อไหมว่าดาวที่ขยับย้ายดาวตรีเทพตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีย้อนถอยหลังกลับมาอีก ไม่ได้ย้ายเดินหน้าอย่างเดียวนะครับอย่างดาวพฤหัสเนี่ยมันจะย้ายเดินหน้านะครับในวันจากมิถุนเนี่ยไปกรกฎเข้ามาหาอุดอีกวันที่2ตุลาคมแต่เอาล่ะนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษบอกได้เลยว่าครึ่งปีหลังเป็นช่วงปีที่คุณจะทำมาหากินและทำมาหาเก็บ นะทำมาหากินและทำมาหาเก็บเงินทองจะคล่องตัวขึ้นแล้วมีโอกาสจะได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ จะเป็นการตัดสินใจที่ดีขอให้ขยันเข้าไว้ ภาคเพียรเข้าไว้อยากจะทำอะไรช่วงจังหวะของดวงดาวตรงนี้เอื้อให้คุณประสบความสำเร็จได้ง่าย อย่างนั้นเลยชาวลัคนาราศีเมษนะครับครึ่งปีหลัง2568เต็มไปด้วยเรื่องที่จะต้องตัดสินใจ ยกตัวอย่างเช่นมีโปรเจกต์เข้ามา2อันเราไม่สามารถทำทั้ง2อันได้เราคงต้องตัดสินใจที่จะเลือกว่าจะทำอันไหน นะครับทีนี้ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยดวงการเงินในช่วงครึ่งปีหลัง2568 สินแสหมิงดูไปดูมาจากดาวตรีเทพทั้งหมดและดาวดวงอื่นๆผมว่าการเงินการทองของคุณจะคล่องตัวขึ้น น่าจะมีรายรับพิเศษหรือว่ามีโชคดีจากการติดต่อประสานงานแล้วเกิดเป็นกำไรเข้ามา ชาวลัคนาราศีเมษใครที่นิยมเล่นหุ้นเล่นทองคำแล้วติดดอยอยู่ นะ ครึ่งปีหลังน่าจะ เปลี่ยนแปลงดีขึ้นแล้วน่าจะเห็นกำไรบ้างหรือว่าคุณอาจจะมีกลยุทธ์อะไรต่างๆที่จะทำให้เงินมันมีความงอกเงยขึ้นมานะครับชาวลัคนาราศีเมษอีกเช่นกันการเงินคุณจะดีนะครับในช่วงประมาณนะครับจริงๆเนี่ยครึ่งปีหลังก็ขยับดีขึ้นแต่ที่เห็นเป็นน้ำเป็นเนื้อที่สุดคือช่วงกันยายนช่วงกันยายนเนี่ยเห็นหน้าเห็นหลังนั่นแหละในเรื่องของการเงินแล้วก็ระวังช่วงตุลาคมนิดหน่อยช่วงนั้นอย่าไปลงทุนผิดพลาดอย่าไปทำอะไรที่ตนไม่ได้ถนัดแล้วก็แค่กระเฮี้ยนกระหือรืออยากทำตามเทรนด์หรือเพื่อนๆชวนหรือญาติชวนถ้าคุณไม่ถนัดให้นึกถึงคำที่ซินแสหมิงบอกไว้ว่างดเข้าไปเกี่ยวข้องในทุกๆกรณีแล้วก็จะมีข่าวดีอีกครั้งหนึ่งในช่วงธันวาคม 2568 ปลายปีพอดิบพอดีนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีเมษที่มีความรักแบบปกตินะครับผัวเดียวเมียเดียว นะฮะแฟนคนเดียวไม่ต้องกังวลอะไรเลย นะครับความรักมีโอกาสที่จะไปได้แล้วน่าจะเป็นอะไรที่ลงตัวมากขึ้นในช่วงปลายปี ก็จะมีแต่พวกที่คบซ้อนหรือสร้างโลกไว้หลายใบเท่านั้นเข้าใจไหมเดี๋ยวนะ คงจะยุ่งยุ่งหน่อย นะฮะยุ่งยุ่งอะไรล่ะสมมุติคุณคุยอยู่2คนคบอยู่ 2-3 คนไอ้ 2-3 คนนั้นก็ไม่รู้ด้วยแหละว่าคุณคบซ้อนต่างคนก็ต่างจะเร่งอยากจะให้สรุปความรักอยากจะอะไรที่มันเป็นหลักเป็นฐานเช่น จะชวนไปดูคอนโดบ้างไปซื้อบ้านซื้อคอนโดบ้างคุณจะไปซื้อได้ไงอ่ะคบซ้อนทั้ง 2-3 คนถูกไหมนั่นแหละให้ระวังพวกนี้ ดูให้ดีนะชาวเมษย้ำอีกครั้งหนึ่งดมอีกรอบหนึ่งถ้าจัดการได้ไม่ดีล่ะจุกจิกยุ่งยากทีเดียว แต่สำหรับเมษที่คบหาคือคบหาอยู่มีครอบครัวเป็นหลักเป็นฐานแล้วก็ผัวเดียวเมียเดียวอยู่แล้วตั้งใจทำมาหาแดกไปเลยช่วงครึ่งปีหลังคุณกับแฟนคุณจะช่วยกันทำมาหากินได้อย่างดี นะเข้าใจนะขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านโชคดีกับดวงชะตาในช่วงครึ่งปีหลัง อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้เลยจะได้ไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิงก่อนใครไปก่อนสวัสดีครับ
ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร คอนโด จัดฮวงจุ้ยแก้ฮวงจุ้ยบ้านที่อยู่อาศัยอย่างไรให้เฮงให้ปัง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามคอนแทคที่ให้ไว้ตรงนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี